สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินจุค่ะ นี่ค่ะ ส้มพามากินจุเนาะค่ะ แจ่วขมๆ ผักก็มีผักกาดหิ่นค่ะ ผักสะเดาค่ะพี่น้อง อันผักชีต้นหอมมะเขือ มาเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวมาฮองท้องค่ะพี่น้อง มามาค่ะ กินนำกัน ขออนุญาตกินน้ำก่อนค่ะ มามาค่ะ โอ้ย ค่ะ แจ่วขมๆเลยค่ะ คลิปนี้ถ้ามักกะกดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ส้มแหน่เด้อค่ะ เบิ่ง ใส่ซ้อนซดเอาค่ะ อันนี้เป็นลูกเต๋าแบบใหญ่เด้อค่ะ 4 คูณ 4 พุ้นนะคะ พุ้นค่ะพี่น้อง ทำตาสวดเลยค่ะ หมากมะระ ผ้าขี้ริ้วได้น้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เนื้อครึ่งโลคือเก่าค่ะ ซดเอาเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ส้มจะเอาเนื้อพันต้นหอมนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาค่ะ จุน้ำส้มค่ะพี่น้อง โอ้บ่แม่นตอนบางเด้ค่ะพี่น้องหนาพุ่นความหนา กระเทียมค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องปกติส้มก็ กินดูอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เอาลงนี่ค่ะสดเอา ตอนใหญ่เลยค่ะ ความหนา มาแล้ว แต่ว่าส้มใส่น้ำส้มสายชูค่ะพี่น้อง ทาเขียงจักหน่อยค่ะ แต่ก็เห็นผลดีค่ะ แมงวันน้อยลงค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC เนาะค่ะ เพิ่นแนะนำส้มเข้ามาว่าเอาน้ำส้มสายชูทานำถาดนำเขียงนำอันจั่งซี้เนาะค่ะ แมงวันสิน้อยลง น้อยลงคือความเพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ดอกดาวเรืองก็ซอยได้เพิ่นว่าแนะนำ FC เพิ่นแนะนำเข้ามานะคะ แต่ว่าส้มบ่มีดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง ก็ซอยได้ส่วนหนึ่งค่ะ น้ำส้มสายชู มาเด้อค่ะเด้อ แจ่ว โอ้เผ็ดค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ มื้อนี้บ่เบิดค่ะพี่น้องเหลือน้อยนึงค่ะ อิ่มค่ะ ไปละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านๆมาเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ